เกี่ยวข้าวครับวันนี้มาไกลอำเภอห้วยลาดครับ สมบุญพัฒนานะ สองพันยี่สิบเอ็ดครับ นี่บิ้วใหม่นี่ มาดูมาดูม้วนหางม้วนหาง ม้วนหาง เอ้ ท้องฟ้าก็ บูฟ้าบูฟ้าแล้วนะวันนี้นะเสี่ยงแล้วครับวันนี้ เอ้ ม้วนหางม้วนหาง เรียบร้อยครับ โอ้เลื่อนเลื่อนลั่น เอ้ นี่ ม้วนหางม้วนหาง อ่าสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะ อยู่กับผมอ๊อดดั้มซิ่งครับ วันนี้พามาดูเสี่ยหยวนนะ เกี่ยวข้าวครับวันนี้มาไกลอำเภอห้วยลาดครับ สมบุญพัฒนานะ สองพันยี่สิบเอ็ดครับ นี่บิ้วใหม่นะบิ้วใหม่ เจวันนะครับ เป็นคอมเร็วตัดตอนแล้วนะ สองร้อยสามสิบห้าแรงม้าครับ ปั๊มสายนะ จัดเลททั้งคันปีนี้ครับ เสี่ยหยวนจัดหนัก มาแล้วครับ ไอ้น้องบอลกับไอ้น้องน้องเจนะนุ่มเจครับ นี่ มาดูมาดูม้วนหางม้วนหาง ม้วนหาง เอ้ รอจัดรอจัด ตีไม่ละเอียดนะเพราะว่าข้าวข้าวยังเขียวอยู่ครับ
ข้าวเขียวอยู่
เม็ดยังไม่ร่วงดีเท่าไหร่นะ ข้าว
เหลืองเดือนนี่นะ
อืม ไปนู่นแล้วครับ เปิดฤดูกาลใหม่แล้วทำหลายๆคลิปให้ดูนะ รอรับชมครับ ปีนี้ป๋ายอดกำลังเช็ครถนะเตรียมพร้อมแล้วครับ เดี๋ยวปานเจริญปีศาจเราเดี๋ยวออก ไม่เกินอึดใจนะ อ๋อเกี่ยวเป็นรูป รูปตัวเอ็ด เป็นเลขแปดนะ ครับ ท้องฟ้าก็ บูฟ้าบูฟ้าแล้วนะวันนี้นะเสี่ยงแล้วครับวันนี้นะ เอ๊ วันหางวันหาง ถือว่าสุดยอดเหมือนกันนะสี่ยนนะ มีน้ำประมาณนี้เลยนะ กำลังพอดีครับ วันนี้สองสามเจ้านะไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่าถ่ายทำยาวๆให้ท่านผู้ชมได้ดูนะ ไปยังไงต่อเอ้า วิบวับวิบวับเลยนะ โอ้โหหลังน่วมหลังน่วม โอ้ อันตรายแล้วครับอันตรายแล้ว แบบนี้ มีสเยิบมีสเยิบ นี่กินปลาเต็มเต็มหน้าเลยนะ เรียบร้อยครับ โอ้เลื่อนเลื่อนลั่นนะ น้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดเก้า ตันเลยนะ ตัวใหญ่นะค่อนข้างใหญ่เลททั้งคันครับ มาแล้วครับ เห็นยืนอยู่เป็นน้องบอลนะ นี่ปีนี้ขึ้นปานเจริญเหมือนกันนะปีนี้นะ เหมือนเดิมครับเดี๋ยวตามถ่ายให้ดูนะ ทีมงานเรากระจัดกระจายไปอยู่ไหนเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ เอ้ นี่ วันหางวันหาง สะบัดท้ายครับ เอามาดูครับ น่วมนะ แถวนั้นเลยนะน่วมเลยนะ นี่ มาละ เรียบร้อยครับ มีหนูไหม ไม่มีหนูนะโอ้ยดูดูดู หลุมเบ้อเร่อเลย เรียบร้อยไปหนึ่งหน้าครับ เอายวด น้ำกำลังพอดีนะ ท้องฟ้าวูบวาบวูบวาบนะวันนี้ภาพอาจจะมืดๆหน่อยนะ ต้องขออภัยท่านผู้ชมครับ อ่า เดี๋ยวมาดู ศาสตร์โค้งสุดท้ายแล้วนะ นี่ หล่อจัดเลยนะ เลดวิบวับวิบวับครับ โอ้ ไปแล้วครับอ่าโอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์อ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ